I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เจคอบส่งคำใบ้นะครับลิเวอร์พูลอาจจะไม่เสริมทัพในเดือนมกราคมเพราะสโมสรไม่มีเงินมากเพียงพอเพื่อซื้อนักเตะเพิ่มเติม เจอร์เก้นคล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลออกมาแสดงความคิดเห็นถึงความเป็นไปได้ที่เขาอาจจะไม่ซื้อนักเตะเพิ่มในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะในเดือนมกราคมนี้แม้ว่าทีมกำลังประสบปัญหาในส่วนของผู้เล่นในแนวรับจากการที่สามนักเตะเซนเตอร์แบ็กตัวจริงของทีมได้รับบาดเจ็บกันหมดทุกคนแต่เจอร์เก้นคล็อปป์ก็มองว่าการซื้อนักเตะใหม่เข้ามาแทนที่กองหลังตัวจริงที่บาดเจ็บไปนั้นจะต้องมีความเหมาะสมและมีเหตุผลเพียงพอเท่านั้นเพราะตอนนี้สโมสรไม่มีเงินมากพอที่จะซื้อผู้เล่นระดับบิ๊กเนมที่มีราคาแพงเข้าสู่ทีมได้ โดยทางเจอร์เก้นคล็อปป์ยืนยันนะครับว่าเขาก็ไม่ได้บอกว่าสโมสรไม่ควรซื้อผู้เล่นใหม่ในเวลานี้แต่เขาจะบอกว่าคือหากจะซื้อผู้เล่นใหม่เข้าสู่ทีมนั้นเขาจะต้องเป็นผู้เล่นที่เหมาะสมมีราคาที่เป็นไปได้เพราะตอนนี้ทางสโมสรมีเงินให้ใช้จ่ายอย่างจำกัดและการซื้อนักเตะใหม่เข้ามานั้นก็ต้องตอบโจทย์และใช้งานได้ในทันทีดังนั้นเรื่องนี้จึงเป็นโจทย์ที่ยากของทีมงานเจรจาของลิเวอร์พูลนะครับเพราะนักเตะที่อยู่ในตลาดตอนนี้อาจจะยังไม่ใช่นักเตะที่ตรงสเปคที่เรากำลังตามหาอยู่ โดยหลังจากที่ทีมลิเวอร์พูลครับไม่มีนักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอย่างเวอร์กิล ฟานไดค์และโจโกเมสที่ได้รับบาดเจ็บและต้องพักยาวในส่วนของโจเอลมาติปก็มีอาการบาดเจ็บอยู่ตลอดเวลาและใช้งานได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยทำให้ทางเจอร์เก้นคล็อปป์จำเป็นจะต้องถอยฟาบิโยมาเป็นเซนเตอร์แบ็กถาวรในฤดูกาลนี้และต้องพึ่งพานักเตะเยาวชนอย่างลิสวิลเลียมในวัย สิบเก้า ปีและนัทฟิลิปซึ่งเพิ่งลงเล่นในพรีเมียร์ลีกเพียงแค่ครั้งเดียวในฤดูกาลนี้แม้ว่าก่อนหน้านี้ทางเจมี่ กาเลเกอร์อดีตกองหลังลิเวอร์พูลจะออกมาพูดว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งที่ลิเวอร์พูลจะต้องเสริมทัพโดยด่วนหากยังหวังที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ แต่ก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้ทางเจอร์เก้นคล็อปป์มีแนวทางแก้ไขอยู่ในใจของเขาอยู่แล้วนั่นก็คือการใช้งานนักเตะเท่าที่มีอยู่ในตอนนี้สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆโดยไม่จำเป็นจะต้องเสริมทัพผู้เล่นรายใหม่เข้าสู่ทีมตอนนี้เรามีแนวทางการแก้ไขทีมที่ชัดเจน แต่เราก็ยังคงต่อสู้กับอาการบาดเจ็บของนักเตะกองหลังต่อไปอยู่ดี มันเป็นสิ่งที่ตัวผมพบเจอเกือบตลอดเวลาในฤดูกาลนี้และตอนนี้ผมเริ่มชินกับการที่ทีมไม่มีเซนเตอร์แบ็กตัวหลักไปแล้วในเมื่อสิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้ผมก็ต้องหาวิธีแก้ไขให้ได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าสโมสรซื้อนักเตะใหม่เข้ามาเสริมทัพได้สักคนหนึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ตอนนี้ผมรู้ดีว่ามันเป็นเรื่องยากที่สโมสรใช้จ่ายเงินจำนวนมากในเวลานี้มันไม่ใช่ที่ทุกสโมสรจะใช้จ่ายเงินมากมายในเวลานี้การกระทำอะไรไม่สมเหตุสมผลมันไม่ใช่แนวทางการทำงานของผมจริงๆแล้วผมชอบแมตต์ฟิลิปมากเลยหรอกครับเขาทำผลงานที่ดีตลอดและก็ไม่เสียประตูเลยในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นเด็กที่ฉลาดและผมก็รู้ดีถึงความสามารถของเขาและที่ผ่านมาเขาก็ทำงานหนักและช่วยเหลือเราได้มากแม้ว่าเขาจะไม่ค่อยได้ลงสนามในช่วง ห้าถึงหก สัปดาห์ที่ผ่านมาแต่นั่นก็เพราะข้อจำกัดในระบบการเล่นของผมเองและเกมกับเซาท์แฮมป์ตันผมอาจจะให้โอกาสเขาอีกครั้ง ในส่วนของริดวิลเลียมนะครับแม้ว่าเขาจะเป็นเพียงนักเตะเยาวชนอายุน้อยแต่เขากำลังมีความมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากถูกส่งลงสนามในหลายนัดในระยะหลังๆมานี้ซึ่งนั่นก็น่าจะเพียงพอแล้วที่ผมจะใช้งานนักเตะสองคนรายนี้ต่อไปจนจบฤดูกาลและยังไม่มีความคิดที่จะเสริมกองหลังคนใหม่เข้าสู่ทีมแต่ขอเพียงอย่างเดียวว่าฟาบิโยอย่าได้รับบาดเจ็บในช่วงเวลาที่สำคัญแบบนี้ก็พอผมก็ดีใจแล้วแต่ถ้าหากทางสโมสรเสริมทัพผู้เล่นเข้ามาใหม่จริงๆผมก็ยินดีกับเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับทางเจอร์เก้นคล็อปป์กล่าวทิ้งท้าย กรัม Souness เชื่อมั่นว่าลิเวอร์พูลจะยังคงเป็นทีมที่แข็งแกร่งและจะคว้าตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้อีกสมัย กรัม Souness นะครับตำนานนักเตะหงส์แดงลิเวอร์พูลก็ออกโรงเชียร์อดีตต้นสังกัดเก่าของเขาอย่างเต็มที่ให้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ให้ได้อีกสมัยพร้อมมั่นใจว่าลิเวอร์พูลในตอนนี้ยังมีความแข็งแกร่งและอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้ดังนั้นการนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่ทางลิเวอร์พูลจะทำผลงานได้ดีและคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้สิ่งแรกที่ต้องทำให้ได้คือพวกเขาต้องควานหาชัยชนะให้ได้ซะก่อนสักสองนัดและโมเมนตัมของทีมจะกลับมาสู่ทีมอีกครั้งหนึ่งกรัม Souness ยังคงแสดงความมั่นใจว่าลิเวอร์พูลไม่จำเป็นจะต้องไปกังวลกับฟอร์มการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้และเอามากดดันตัวเองว่าจะถูกสองทีมดังจากเมืองแมนเชสเตอร์ปาดหน้าคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ไปโดยทางกรัม Souness ก็ได้พูดถึงทั้งสองทีมเอาไว้อย่างน่าสนใจ สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้ว่าจะเป็นเรื่องจริงว่าที่ตอนนี้พวกเขาทำแต้มขึ้นมาเทียบเท่ากับลิเวอร์พูลแล้วและอยู่ในตำแหน่งที่ดีในการแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกับลิเวอร์พูลแต่ผมก็เชื่อว่านี่อาจเป็นแค่ความวูบวาบในช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นและสุดท้ายพวกเขาก็จะยืนระยะไม่ได้อยู่แล้วและอันดับตกลงไปเรื่อยๆเพราะพวกเขาไม่เคยขึ้นมาอยู่ในจุดนี้ในยุคที่โอเลกุนนาร์ โซลชาเป็นผู้นำทัพและการที่ลิเวอร์พูลมีผลต่างประตูที่เสียที่นำอยู่หลายลูกก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่สามารถแซงลิเวอร์พูลขึ้นไปเป็นจ่าฝูงได้โดยง่าย โดยทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมรองแชมป์เมื่อฤดูกาลที่แล้วตอนนี้ที่พวกเขากำลังกลับมาแล้วหลังจากที่เพิ่งถล่มเชลซีไปมันมาดสามประตูต่อหนึ่งทำให้ตอนนี้พวกเขามีคะแนนตามหลังทีมจ่าฝูงเพียงแค่สี่คะแนนเท่านั้นแถมยังลงแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดซึ่งนั่นมีความเป็นไปได้ว่าพวกเขาจะเร่งเครื่องแซงลิเวอร์พูลได้ในอนาคตแต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ยังไม่มีกองหน้าที่สามารถทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำและนักเตะกองหน้าของพวกเขานั้นยังไม่อยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมเหมือนกับสามประสานของลิเวอร์พูลทำให้มีโอกาสที่จะสะดุดในเกมถัดๆไปได้อีก แต่ถึงอย่างนั้นนะครับทีมลิเวอร์พูลก็จะประมาททีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ได้ทั้งหมดนี้ไม่ใช่คำพูดที่ผมจะไปดูถูกอะไรพวกเขาแต่มันคือความคิดเห็นของผมว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะตัดสินแชมป์กันนะตอนนี้เพราะฤดูกาลนี้ต้องดูกันไปยาวๆและแม้ว่าลิเวอร์พูลจะได้ผลเสมอมาหลายนัดแต่ลิเวอร์พูลก็ยังคงมีโอกาสที่ดีที่สุดอยู่ดีนะครับเพราะณตอนนี้แค่รอให้ลิเวอร์พูลเอาชนะคู่แข่งให้ได้อีกสองนัดติดต่อกัน ซึ่งผมก็เชื่อเลยนะครับว่าเจอร์เก้นคลอปป์คงจะพาทีมตามต้านทิ้งห่างคู่แข่งได้อีกและผมก็เชื่อว่าทีมที่ตามมาในอันดับที่สองและอันดับที่สามนั้นจะมีฟอร์มการเล่นที่สะดุดและตำแหน่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในอีกไม่ช้ากรัม Souness ตำนานลิเวอร์พูลกล่าวกับ Sky Sport คอนเฟิร์มสื่อเปิดเผยทีมเต็งหนึ่งจ่อคว้าเทพกี้สื่อระบุนะครับหงแดงจ่อได้ปล่อยตัวดิวอกโอริกี้ออกจากทีมสมใจอยากหลังจากที่มีการเปิดเผยชื่อทีมเต็งหนึ่งที่มีโอกาสคว้าตัวแนวรุกชาวเบลเยียมไปเสริมทัพหลังจากล่าสุดนะครับมีการเปิดเผยชื่อของทีมเต็งหนึ่งที่มีโอกาสคว้าตัวแนวรุกชาวเบลเยียมไปเสริมความแข็งแกร่งสุดๆซึ่งมีดีกรีเป็นทีมยักษ์ใหญ่ของห้าลีกดังของยุโรป กัชโชดิเมกาโตนะครับสื่อดังแห่งแดนมักโรนีอิตาลีตีข่าวรายงานมาว่าลิเวอร์พูลทีมชั้นนำศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังจะบรรลุข้อตกลงในการปล่อยตัวดิวอกโอริกี้หัวหอกตัวสำรองออกจากทีมในอนาคตอันใกล้นี้ หลังมีข่าวแพร่งพรายออกมาว่าสโมสรยักษ์ใหญ่รายหนึ่งของห้าลีกดังยุโรปก็คือทีมเต็งหนึ่งที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวดาวเตะรายนี้ไปร่วมทัพในช่วงเปิดตลาดในเดือนมกราคมนี้เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าโอริกี้นั้นได้รับการลงสนามน้อยลงเรื่อยๆในซีซั่นนี้โดยต้องเจอกับปัญหาฟอร์มตกและการบาดเจ็บทำให้มีโอกาสสูงลิบลิ่วที่เจ้าตัวจะต้องเก็บข้าวของอำลาถิ่นแอนฟิลด์ในอีกไม่ช้าซึ่งล่าสุดก็มีการเปิดเผยออกมาว่าอินเตอร์มิลานทีมยักษ์ใหญ่ของศึกกัลโชเซเรียอิตาลีคือทีมเต็งหนึ่งนะครับที่จะคว้าดาวยิงทีมชาติเบลเยียมไปเสริมความแข็งแกร่ง ผลจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ดิวัคโอริกิมีโอกาสที่จะไปร่วมงานกับดาวเตะเพื่อนร่วมชาติอย่างโรเมลู ลูกากูอีกครั้งหนึ่งและอาจมีความเป็นไปได้อยู่เล็กๆว่างูใหญ่อาจจะเลือกปล่อยอเล็กซิส ซานเชสและเลาตาโร มาร์ติเนสออกจากทีมไปนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สี่ มกราคมนะครับ วันนี้นะครับแฟนบอลทุกท่านนะครับเรามีนัดกันนะฮะในการเชียร์หงส์แดงลิเวอร์พูลที่จะออกไปเยือนเซนต์มารีของนักบุญเซาท์แฮมป์ตันนะครับเรียกได้ว่ามีความสำคัญมากนะครับในแมตช์แมตช์นี้นะฮะโดยชนะก็จะเป็นการทิ้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปอีกสามแต้มนะครับแต่ว่าจะแข่งมากกว่าหนึ่งนัดฉะนั้นแล้วนะครับถ้าหากชนะเน็ตนี้นะครับก็จะทำให้หงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเรามีความมั่นใจมากขึ้นนะครับฉะนั้นแล้วนะครับก็อย่าลืมเชียร์กันนะฮะยังไงเดี๋ยวมาพบกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและอาร์ตบินนะครับเวลาตีสองของคืนนี้นะฮะมาร่วมเชียร์หงส์แดงลิเวอร์พูลไปพร้อมๆกันนะครับช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
My head is heavy, let me lay it down. Into your love I would love to drown. I need That story I used to hear, to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your story.